เฮ้ยเอ็งเคยฟังเพลงมนต์รักตาดำๆไหมวะ
มันมีแต่มนต์รักคอดำๆนะเว้ย มนต์รักตาดำๆมันไม่มี
เออเพลงนั่นแหละเพลงส้นตีนนั่นแหละ
เออ ก็เคยฟังอยู่นะ แต่ก็สู้ มนต์รักสายฟ้าผ่าไม่ได้ว่ะ
เพลงอะไรวะน่ะ
มนต์รักสายฟ้าผ่าไง
เฮ้ย ใครมาวะนั่น เด็กบู๊นี่หว่า
แถวนี้ใครเจ๋งสุดวะ
มึงห้าวมากเหรอวะ
เฮ้ยพวกเองสองคน ไปจัดการมันดิ เอาให้มันหุบปากเว้ย
ก็มาดิวะ
เฮ้ยไม่ไหวบอกนะเว้ย
พวกมึงเข้ามาพร้อมกันให้หมดเลยดีกว่า
มึงเล่นเด็กกูซะเจ็บขนาดนี้คงปล่อยไปไม่ได้แล้วว่ะ
มึงไม่ต้องปล่อยกูหรอก เพราะอีกเดี๋ยวกูจะปล่อยหมัดใส่หน้ามึง ก็มาดิวะ เฮ้ย กูบอกให้มาพร้อมกันหมดไง
เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ย มึงจะห้าวเกินไปแล้วไอ้สัตว์ มานี่มานี่ หยุดนะเว้ย เฮ้ยมึงจะไปไหนวะ หยุดนะเว้ย เฮ้ยอย่าหนีนะเว้ย มานี่ เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
วันนี้มึงเสร็จแน่